ทุกคนตอนนี้เราก็ถึง
เราอันแสดงว่าข้ามมาอันหนึ่ง
น้ำพุร้อนแล้วนะ
จริงๆก็ต้องข้ามเลย
น้ำพุร้อน สันกำแพง นี่น้ำพุร้อนสันกำแพงเห็นไหม เห็นไหม นี่
อันนี้ไม่ออนเหรอ
เอาอยู่ไหน
ทำไมมัน
เออเข้ากล้องด้วย นี่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะ เห็นไหมทุกคน นี่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะ นี่ชี้ให้ดูแล้ว นี่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ นี่ น้ำพุร้อนสันกำแพง นี่ ทุกคนน่าจะเห็นใช่ไหม นี่น้ำพุร้อนสันกำแพง
หมวกก็ไม่ใส่นะหัวก็ บางๆนะผม
โอเคทุกคน น้ำพุร้อน สันกำแพง สัน
ดอกไม้สวยสิ
กำแพง ฮัลโหล เห็นกล้องไหม หนูจะเอาลง YouTube นะ
ป้าไม่สวยยาวลงเลยป้าอยากอาย
แต่หนูจะเอาลง
เดี๋ยวผู้บ่าวตามหาแล้วเขาจะเจอตัวป้านะ ป้ากำลังหลบสื่ออยู่
เย้
ไม่อยากเป็นข่าวนะ มาแล้วใครมาแล้ว
น้ำพุร้อนสันกำแพงพ่อกับแม่เรามาแล้วนี่พ่อแม่เรา นี่
โอ้ย
น่าจะเห็นกันใช่ไหม เห็นนะ
เอาคันไหนเข้า
เอาขึ้นคันเดียวกันเลยใช่ไหม
อันนี้ย่าเรานะทุกคน ย่าเราเป็นไข้
คือใส่ไปแล้วดิ
นี่อันนี้พ่อเรา
ฮัลโหล หอมแก้มหน่อย
แล้วแม่เราอยู่ในรถนะ
แม่คุยลูกค้าอยู่
แม่อยู่ในรถ
เอาเข้าสองคันเลยไหม
นะทุกคน
มันเต็มแล้วเข้าสองคันเลยก็ได้มั้ง
นี่
40 บาท
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกอ๋อคนก็ต้องเข้าไปนั่ง
ขยับมาที่ถังน้ำแข็งน้ำก็ตั้งบนถังน้ำแข็งสิ ยกถังน้ำแข็งเข้ามา
กล้องมัว
มันไม่มีที่วาง
มีหมาด้วย แล้ว ที่นี่ก็จะมีของฝากต่างๆนะทุกคน ของฝาก ต่างๆร้านต่างๆนะทุกคน เตรียมเล่นน้ำ เดี๋ยวพาเดินชมกับย่านะ
เอาไปกับย่าไป
ไปเราไปเดินชมกับย่ากันเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ มีทางเข้า นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคน น่าจะ
รำคาญนะลูกรำคาญคนไม่รู้เรื่องเนาะ